ออกท่อ ไอ้บนจะเข้า
เฮ้ยเอ
มันวางได้เหรอวะ ตัวหน้า แท่นสองแท่นสองพี่แท่นสอง อีกตัวอีกตัว
Okay, let's go.
ไปดูท่านเองไป ไปเลยไปเลยดูท่านนะ ท่านท่านสองโดน เป็นเรา โล
All right, let's move out.
โล
อ่าฮะ
เฮ้ยยาวเยอะ
โอ้โหยาวโคตรเยอะอะ ยาวหมดเลย
ยาหมดยาหมดยาเจ็บแล้วโดนระเบิดเจ็บแล้ว ยาวยาวยาว
ออกเข้ายาวกันหน่อยดิ ลงยาวเลยใครเนี่ย ดอกลงยาวเลยไม่มีหรอก
เฮ้ยขึ้นไปบีบนหนึ่งตัว
เฮ้ยสามดอกเข้าดอกยังวะ
ยังยัง ไปขึ้นบีบนสองตัว
ชนะ เบียร์ส่งท็อกมาให้เขาเลย
ส่งไปแล้วพี่
โอเค เออปรับหัวยัง
ปรับหัวให้หน่อยปรับหัวให้หน่อย
เอบน
ตรงไหนตรงไหน
อยู่เออหน้าบันไดเออะ หน้าบันไดอะ แท่นอะถ้าหน้าบันไดแท่นอะ บันไดเกิดนะ เกิดมันอะ หน้าห้องเขียวอะ
ผมมองไม่เห็นตะกี้
นี่มันไม่ยิงตายก็บุญละ
นึกว่ามันอยู่ข้างบนไง
Okay, let's go.
ไหวไหมไหวไหม
โอ้สบายพี่
ไม่ปรึกษาคนอื่นเลยบายบายอะ
ผมช่วยผมไปช่วย
ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ
โอ้โห อยู่นี้ฐานมันเพียบเลย
เยอะ เยอะ
สามดอกมันไม่ช่วยเลยอ่ะ
น้องเขียวเยอะจัดอ่ะ
สามดอกมันสบาย
เฮ้ยทำได้เราติดเป้าไม่รู้
เขาไม่ยอมช่วยเพื่อนเลยอะ
ดูแท่นไว้ก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก
เขาท้องมายังอะ
เข้ามาแล้วมั้ง
ดูให้หน่อยเข้าเข้ามายัง
เข้า ทำได้เข้าทาง
ยังผมว่ายัง
ฮัลโหลค่ะ หนูหนูชื่อเอ็มนะคะ
ก็มีหนึ่งดอกทอง
อย่าอย่าพูดอย่างนั้นสิค่ะ
อ่าแล้วก็ ไม่มีละ ไม่มีว่ะ
มันไม่ถูก
หัวเป็นโอเอเว้ย สายโหด
รอซ่าดีกว่า กูไปรอซ่าดีกว่า
ไอ้แดงขี้เกียจในหาเรา
ไม่รู้คนดัน
หัวแตกเลยมัวแต่กดพูด
หมด รอซ่านี่มันดีจริงๆ
บุกไปดิ แดนทำอะไรอะแดน ช่วยเพื่อนดิ
แดนหลายไก่กินเกียนน่ะ ดูความเกลียดของคนเราหน่อยทำตัวทุเรศจัด
มันรอเพื่อนตายกันไง
เออ
รอ
ตัวทุเรศจัดอะทำตัว
Bomb has been planted.
ยัง
ขอให้มึงโดนยิงหัวแตกอะแดน พอเลยเนี่ย โอ้โดนโอ้
เป็นไง
โอ้บอกหัวแตก
ตบมือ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  ตบมือดีเลย
กากไอ้เหี้ย
ไม่ตบ
Let's go.
ตบมือสิครับรออะไร
จำเป็นไหมเนี่ย
ไม่มีใครตบมือให้ผมเลย กลับกลับกลับ เฮ้ยยิงคุยหน่อยยิงคุยหน่อยก็ดอก ไม่หมดไม่หมดแล้ว หมวยมาไปแล้วหมวย
กลับไปเลยกลับไปเลยกลับไปกลับไปเดี๋ยวนี้เลยกลับมานี่มานี่เลย หัวขอหัวแตกเดินไป หน้าห้องเขียวหมด มั้ง โหนี่ทำอะไรกันเนี่ยโอ้โหตายแล้ว
อ๋อ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองถึงไม่กล้าออกกันมา
กำลังหวานหนอ อ๋อ
ติดตลกจัดอะ
อ๋อ โอ้ไม่ต้องถึงผมแล้ว
รีบๆบุกไปบ้านเขาดิ เล่นอะไรกันวะเนี่ย
ไอแดนน่ะติดเล่น
อ่ะผมอีกแล้ว
คนเดียวอะประเด็นอะ
มันเจ็บแล้ว
ดูดิ
มามาแล้วนะ
ดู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 โอ้ ตบมือครับรอยที่อะไรกัน
ดูแล้วเนี่ยเขาผมตายเนี่ยเดี๋ยวอุ้ยแก่เลยดูได้รู้
รู้ตัวดีหรือเปล่า
พี่ก็คนแบบนี้แหละ
เกียร์
อู้ระเบิด
กูปาระเบิดใส่ตัวเอง
เกียร์ถอยมาถอยมา ไปถอดหน้ากากมาแลกกับพี่ดีกว่ามา
เฮ้ยบุกไปดิพี่บุกไปเร็วบุกไปเร็ว
เนี่ยพี่บุกเลยมันเจ็บนะตัวเนี้ยมันมีขนาดตัวนึงเนี่ย
เห็นไหม
อ่ะพี่บุกคุณนะผมปานะ
โอ้โหทองทอง
ไหนไหนมาปั๊มเลือดมามามาเอาเลือดมา
สวย
เดี๋ยวผมเปิดเองมาทำไมเปิดอ่ะ
นี่ไง